สวัสดีค่ะทุกคน Mewyeol นะคะ วันนี้มาแกะบั้มอีกแล้วนะคะ คลิปล่าสุดก็แกะบั้มนะ คือยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แกะบั้มอีกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเราชอบแกะบั้มนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าน้องวันนี้นะคะ เดินทางมาจากอลาดินเช่นเคยนะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ อ๋อ แล้วก็วันนี้จะไม่โวยวาย จะไม่อะไรมากนะคะ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมานะ สภาพก็คือยังโอดโอยอยู่เลยนะคะ โอเค ถ้างั้นก็ไปกันเลย ครั้งนี้นะคะ เราสั่งเกิน 1,500 นะ แต่ว่าไม่โดนภาษีนะคะ คือจริงๆจำนวนมันก็2บั้มอะ แต่ว่าไม่โดน คือระยะมันอยู่ใน ควรใช้คำว่าไงอะ ระยะสุ่มเสี่ยงนะ เพราะฉะนั้นก็ลุ้นละกัน โอ้ นี่มาแล้ว โอเค ทุกคนก็จะมีคลาสสิกกับคาตาซิตนะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มจากคลาสสิกก่อนเลย นี่ คลาสสิกเป็นคอนเซปต์ที่ชอบมากๆนะ แบบเท่อะ แล้วคือครั้งเนี้ยของในบั้มก็คือเยอะแยะมากมาย มีของใหญ่ด้วยนะ รู้สึกเหมือนกำลังจะกรีดโดน แล้วก็ดิฉันก็ยังยึดมั่นกับการไม่ใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สู้สิวะอีหญิง มา เริ่ม อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันอยู่หน้านี้หมดเลย โอ้ โอเค โอเค แล้วเราก็จะเททุกอย่างลงมานะคะ โปสการ์ดโปสใจนะคะ โอ้ โอ้ ยูตะ เอ้ย จองโอ โอ้ my god โอเค โปสการ์ดโปสใจอยู่ไหน โปสการ์ดโปสใจ พี่แทอิล แล้วก็มันจะมีการ์ดกลมใช่ไหม หนึ่ง อันนี้หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม ไอ้แทยอง แล้วก็ photocard ทุกคนคือเราดีใจมาก ตอนนี้คือเนื้อเต้นไปหมดแล้ว คือแต่ว่ารู้แล้วไง เพราะฉะนั้น reaction มันก็จะไม่แบบว่าไอ้นี่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็คนคนนั้นก็คือคนที่รักเราเสมอมานะคะ ยินดี ไม่ใช่ นึกว่าแจฮยอน เอ้า เอ้า งงมาก คือชีเดาผิดทุกอย่าง โอ้ยโอเค ต่อมาคาตาซิสนะคะ อ่ะ แต่รอบนี้พี่จอนนี่เงียบเหงานะ ในบั้มคาตาซิสนะคะ ของข้างในก็จะแตกต่างจากไอ้นี่นิดนึงเนาะ จากคลาสสิกนะคะ มันคว่ำไหมอะโอ้โอเค it's คว่ำอ่ะ so I can ลุ้นแบบนี้นะคะ Let's start with ที่ค่าหนังสือ อ่ะ 1 2 3 โอ้ คือเพื่อนดูอยู่ แล้วก็เมนเพื่อนด้วยนะ ไม่กล้ากรีดดัง อ่ะ โอเค ถัดมา เอ้ย เราได้การ์ดปะวะ โอเค มีการ์ดขาวมาเชียว อ่ะ 1 2 อันนี้เป็นการ์ดจานดาวเทียมนะคะ อ่ะ 1 2 3 โอ้ จอนนี่ แอบงงไปพักหนึ่ง อันนี้ใคร อ่ะ จอนนี่มาและ ใจชื้น ถัดมานะคะ ก็น่าจะเป็นโปสการ์ด 1 2 3 จองอู โอเคค่ะ ตื่นเต้นอะ สุดท้ายแหละ อ่ะ ฮะ ฮะ อ้าย ยูตะ มา ไม่ผิดหวัง ยูตะรัก ยูตะหลงนะคะ อันนี้เป็นผลิตผลของวันนี้นะคะ ปรบมือ โชคดีมาก วันนี้เมนมาหา 1 นี่ ก็เข้าสู่กระบวนการแรกต่อไปนะคะ ยอดเยี่ยม สำหรับตัวอัลบั้มนะคะ ก็จะคล้ายๆน้องสติกเกอร์เลยนะ ก็คือจะเป็นแบบมีปกแยกแบบนี้นะคะ อันนี้ให้ feel คอนนิวซิตี้มาก นี่ เราดูไวๆแล้วกัน นี่ อันนี้คือชอบคอนเซ็ปต์มาก คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไม่เอามากรีดเด็ดขาดนะคะ นี่อันนี้เป็นซีดี เลิศ สำหรับ Catharsis ก็ จะแบบ ร็อกร็อกนิดนึง